บทที่ ยี่สิบหก เรื่องดังกล่าวทำให้ผู้คนคาดเดากันว่าสาเหตุที่องค์ชายรองถูกลอบโจมตีเป็นเพราะแคว้นฮ่วนที่มุ่งหวังตัดกำลังของแคว้นเฟิ่งฝูด้วยรู้ดีว่าฐานะของเขานั้นมีความเป็นไปได้ว่าจะได้รับตำแหน่งไท่จือแห่งแคว้นมากกว่าใครแต่นั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครต่อใครจะหาคำตอบได้กระจ่างแจ้งในเวลานี้เพราะมีเรื่องด่วนยิ่งกว่าฉินอ๋องรับสั่งถามถึงงบประมาณในท้องพระคลังไปจนถึงเสบียงอาหารที่จำต้องใช้จำนวนมากในการสู้รบ ด้วยความที่ทรงเป็นคนเด็ดขาดพระองค์จึงรับสั่งให้คนของตนเข้าตรวจสอบทันทีแต่นั้นก็นำมาซึ่งหายนะของใครบางคนที่คิดยกยอกเสบียงด้วยการเหิมเกริมและวางใจว่ายังไม่ถึงช่วงที่จำต้องทำศึก การกระทำหน้าไม่อายและต่ำช้าของขุนนางที่คิดยักยอกของหลวงและหวังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากชาวบ้านเพิ่มขึ้นทำให้ฉินอ๋องกริ้วอย่างหนักแม้ฮ่องเต้จะประนีประนอมพอเห็นประโยชน์จากการใช้คนอย่างผู้ปกครองถนัดเล่ห์กลแต่ท่านอ๋องกลับสะบัดตัดแขนขุนนางที่ดูแลบัญชีพืชพันธุ์จนขาดกระเด็นต่อหน้าพระพักตร์อย่างไม่ใยดีรับสั่งก้องกังวานดังทั่วท้องพระโรงเอี่ยมที่มีกระแสเกรี้ยวกราดเจือปนในน้ำเสียง หากเจ้าคิดจะใช้คนพิการเช่นนี้ทำงานต่อก็แล้วแต่เจ้า เหล่าขุนนางลอบกลืนน้ำลายกันทั่วหน้าแต่นั้นยังไม่พอจะดับโทสะของฉินอ๋องดวงเนตรดุดันวาวรถกวาดมองผู้คนก่อนจะรับสั่งเสียงเยือกเย็นหากวันหน้า ผู้ใดคิดคดโกงเสบียงกองทัพเบิ่นหวังจะให้พวกมันทั้งตระกูลไปเซ่นสังเวยในสนามรบ ความหมายของท่านอ๋องล้วนไม่มีใครไม่เข้าใจหน้าที่ของพระองค์ก็คือปกปักรักษาความสงบของบ้านเมืองในเมื่อพระองค์ไม่แก่งแย่งชิงดีหรือว่าเข้าแทรกแซงย่อมเป็นหน้าที่ของฮ่องเต้ที่ต้องบริหารจัดการแต่หากมีผู้ใดที่กระทำส่งผลกระทบให้บ้านเมืองสั่นคลอนพระองค์ย่อมไม่ไว้ไมตรีฟังเรื่องราวในครานี้แม้ผู้คนยิ่งกล่าวขานถึงความเหี้ยมโหดของท่านอ๋องแต่ท่านอาของนางกลับเล่าให้นางฟังว่า พระองค์ยังไว้หน้าฮ่องเต้ยามที่ท่านอายังเด็กเพราะนางยังไม่เกิดนั้น ท่านอ๋องเคยจับได้ว่ามีการยักยอกเสบียงกองทัพยามที่ขนย้ายไปยังชายแดนยามนั้นฮ่องเต้เพิ่งขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานขุนนางบางคนจึงคิดแข่งเข้าหาผลประโยชน์ทำให้การรบครานั้นส่งผลกระทบต่อเหล่าทหารจนเกือบจะพ่ายแพ้อย่างนี้ที่ท่านอ๋องทรงทราบวางแผนบุกเข้าไปชิงเสบียงฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จจึงเอาชนะศึกมาได้แต่ก็ยังสูญเสียไม่น้อยเพราะองค์ทรงควบม้ากลับมาที่เมืองหลวงโดยไม่พัก ยามที่เสด็จผ่านล้วนแผ่กลิ่นอายความตายจนชาวบ้านขวัญผวาเด็กร้องไห้เป็นทิวแถวและในวันนั้นพระองค์ทรงมีรับสั่งให้ประหารผู้ที่เกี่ยวข้องกับการยักยอกทั้งหมดแล้วตัดหัวเสียบประจานให้ชาวบ้านทุกคนได้รับรู้ว่าตระกูลใดกันที่ทำให้บ้านเมืองเกือบพบกับความพินาศย่อยยับการกระทำเช่นนี้เหมือนเมตตาต่อคนในตระกูลที่เหลือแต่นั้นก็เป็นการทรมานทั้งเป็นต่อให้คนผิดมีหนึ่งแต่พระองค์ก็ไม่สนใจผู้อื่นหากคิดที่จะกระทำเลวโดยไม่สนใจคนในตระกูลก็ต้องเตรียมใจที่จะได้รับผลกระทำต่อตระกูลด้วย ความทุกข์ทรมานของคนในตระกูลขุนนางที่คดโกงหรือไม่ต่างจากความเจ็บปวดที่ครอบครัวของทหารได้รับพระองค์รับสั่งเช่นนั้นยามที่ให้คนส่งร่างไร้หัวของผู้ที่ถูกประหารกลับไปที่ตระกูลความโกรธเกรี้ยวของชาวบ้านไม่ใช่สามัญแม้จะไม่ถูกข่มเหงแต่ก็มิอาจทำสิ่งใดได้ต่อให้ค้าขายก็ยังไม่มีใครกล้าซื้อต่อให้ตั้งโต๊ะแจกข้าวต้มมุ่งหวังทำกุศลก็ไม่อาจทบล้างสุดท้ายแล้วตระกูลเหล่านั้นจึงเรือนหายไปเพราะผู้คนในตระกูลโดยไม่อาจทนอยู่ในเมืองหลวงได้ อีเหลียนฟังแล้วคิดว่าครานี้ท่านอ๋องยังเมตตาจริงๆบางทีเขาไม่ได้คิดโกงคดโกงจนเยอะเกินไปและยังไม่เกิดความเสียหายใดๆกระมัง แต่เรื่องราวในกองทัพยามนี้ยังไม่ส่งผลกระทบใดมากนักเนื่องจากท่านอ๋องยังมีคำสั่งให้ประกาศออกไปว่างานบูชาเทพอสูรไปหูยังคงจัดขึ้นดังเช่นปกติแต่ก็ทรงมีคำสั่งให้เตรียมการทุกอย่างเป็นอย่างดีเหล่าองค์ชายในยามนี้ยิ่งตื่นตัวแน่นอนว่ามันเป็นหนทางหนึ่งที่จะสร้างผลงานใหญ่และคนที่เสนอตัวเป็นคนแรกที่จะช่วยเหลือฉินอ๋องไม่ใช่ใคร แต่เป็นองค์ชายสามฉางเซิงอูหมิง ท่านพี่ท่านมิอยากสร้างผลงานบ้างหรือนั่นเป็นสิ่งที่นางถามท่านพี่จือโหยวในเย็นวันนั้นแน่นอนว่าการทำศึกย่อมส่งผลกระทบเป็นวงกว้างแต่คนผู้นี้ดูมิสะเทือนแม้เพียงนิดกระทั่งเครื่องปั้นที่ร่วมทำกับนางยังวางแผนการขายออกมาเป็นฉากๆโดยไม่คิดเลื่อนกำหนดออกไปซ้ำยังยิ่งกระพือข่าวถึงเครื่องปั้นคราก่อนอาศัยอาการบาดเจ็บขององค์ชายรองที่มีคนคาดเดาว่าเพราะแก่งแย่งเครื่องปั้นที่ประมูลไปจนองค์ชายสามเกือบต้องรับเคราะห์ยิ่งทำให้ยามนี้มีผู้ต้องการพบเห็นแจกันชิ้นนั้นกันอย่างมาก แน่นอนว่าข้าอยากช่วยเหลือแต่ก็ไม่ได้อยากแข่งแย่งผลงาน คำตอบนั้นทำให้นางกระจ่างแจ้งเพราะเจ้าของใบหน้าหล่อเหลายังคงมองแจกันอีกใบที่นางเพิ่งวาดเสร็จปันหนึ่งมันทำจากเพชร งดงามมากข้าเริ่มอยากเก็บเอาไว้เองเสียแล้ว นางมองแจกันส่งเตี้ยในมือหาลวดลายเหมือนเป็นปลาที่คล้ายกับปลาของนางแต่นางวาดมันให้สง่างามดุดันกว่าและให้คล้ายคลึงกับปลามังกรที่มีความเชื่อว่าเมื่อมันว่ายผ่านประตูสวรรค์มาแล้วจะกลายเป็นมังกรสง่างามนับว่าความหมายของแจกันนี้ชวนให้วุ่นวายและน่าหวั่นเกรงไม่น้อยคำว่ามังกรมีใครบ้างไม่รู้ความหมายแต่นางกลับวาดมันออกมาถึงมันจะยังเป็นเพียงแค่ปลาก็ตามเพราะแบบนั้นนางจึงคิดตั้งชื่อมันให้กลายเป็นเรื่องอื่น แต่นางก็คิดว่าคงมีการแข่งแย่งกันน่าดูแต่มันจะถูกวางประมูลในต่างแคว้นนางจึงเบาใจลงหลายส่วน แล้วท่านจะช่วยเหลืออย่างไรเล่านางวนกลับประเด็นเดิมและต่อให้นางเมินเฉยเพียงใดแต่นางรู้ดีแก่ใจว่านางกำลังเผชิญกับสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอมาก่อนแม้จะเกิดในชายแดนแต่เป็นไปได้ที่จะไม่กระทบถึงเมืองหลวง การรบ มีใช่แค่ใช้กำลังอย่างเดียวแน่นอนว่าต้องใช้ทุนพี่ชายคนนี้ของเจ้า ค่อนข้างจะร่ำรวยไม่น้อย รอยยิ้มบนใบหน้าอีกฝ่ายทำให้นางอดกรอกตามไม่ได้แต่เขาก็ไม่แยแส กลับขบขันให้ลำคอและชวนนางคุยเรื่องเครื่องปั้นชิ้นถัดไปทันทีนับว่าคนผู้นี้หาทางรักษาชีวิตได้ดีเสียจริงหากเป็นนางก็คงกระทำแบบเดียวกันเกิดเป็นองค์ชายก็ไม่ใช่ง่ายดายไม่แสวงหาอำนาจก็เกรงว่าจะตายมีอำนาจก็ถูกเพ่งเล็งอีกอีเหลียนเดินขึ้นหุบเขาในวันถัดมาพอคิดว่าท่านเฟิ่งถูกคงกลับมาแล้วแม้ว่าเขาจะยุ่งเพียงใดอย่างน้อยก็คงมีเวลาสอนนางสักชั่วยามแต่นั้นก็เพียงข้ออ้างของนางที่มุ่งหวังหาประโยชน์อื่นนางไม่ได้ต้องการสืบความแต่นางก็อยากรู้เรื่องราวโดยตรงแต่นางกลับรู้สึกว่าอยากพบหน้าเจ้าของตำหนักขึ้นมาบางทีอาจเพราะกำลังจะมีการรบนางจึงอยากรู้ความคิดของท่านอ๋องคนผู้นี้คงเป็นคนที่รู้สถานการณ์ดีที่สุดแล้ว ท่านเฟิงถูรอท่านอยู่ขอรับ นางเลิกคิ้วก่อนจะพยักหน้ารับยามเห็นว่าเป็นกงกงที่มาต้อนรับนางไร้เงาเจ้าพยัคฆ์พูดมากแน่นอนว่าปลายทางยอมเป็นสถานที่เดิมแต่ใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวดเคราของท่านเฟิงถูในยามนี้กลับยิ่งดุดันเป็นอย่างยิ่งเขาทำหน้าประหนึ่งแบกโลกทั้งใบเอาไว้จนนางรู้สึกละอายแก่ใจที่ให้เขามาสอนในเวลานี้ ขออภัยคุณหนูเจ้าที่ทำให้กังวล ข้าเพียงกำลังขบคิดเรื่องค่ายกล ค่ายกล นางรื้อฟื้นความทรงจำตนเองขึ้นมาและคิดว่าพอจะมีเรื่องนั้นอยู่บ้างสิ่งนี้เป็นรายละเอียดที่ไม่มีในนิยายเลยนางจำได้ว่ามันอยู่ที่หอตำราซึ่งนางไม่ได้ไปนานแล้ว ท่านอ๋องมักจะตรวจสอบดูก่อนที่จะทำการศึกแต่ครานี้มันผิดปกติเล็กน้อย ผิดปกติอย่างไรหรือ นางซักถามด้วยความอยากรู้และกระตือรือร้น นี่ไม่ใช่ความลับทางการทหารหรอกหรือ เรื่องนั้นไม่ได้หนักหนา เพียงแต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมานานหลายปีแล้ว จึงสร้างความแปลกใจอยู่บ้าง หากแก้ไขถูกต้องยังไม่เป็นปัญหา ชิ อีเหลียนอดที่จะส่งเสียงในใจไม่ได้ คนผู้นี้สุดท้ายก็ตอบเลี่ยงนาง กลั่นแกล้งให้ทุกข์ทรมานด้วยความอยากรู้ แต่นางก็ไม่คิดจะเปิดปากถามอย่างโจ่งแจ้ง ทำเพียงปฏิบัติตนเช่นเดิม ราวกับคนไม่อยากรู้ แต่เมื่อการฝึกที่ย่นระยะเวลาให้สั้นลง เหลือเพียงหนึ่งชั่วยามครึ่งก็จบลง นางรีบส่งข่าวถึงท่านพี่จือโยทันที ความผิดปกติของค่ายกลที่ปกป้องบ้านเมืองจะนับเป็นเรื่องเล็กได้เช่นไร นางหวั่นใจว่าเกรงว่าจะเกี่ยวข้องกับตนเองที่มาอาศัยในร่างนี้ แบบนั้นหากมีผู้ใดล่วงรู้เข้า เกรงว่าทั้งตระกูลเจ้าคงพลอยเสียหายไปด้วย แต่นางก็หวังว่าความคิดของนางจะเป็นเพียงความหลงตนเองอย่างโง่งมเท่านั้น วันเวลาในการเตรียมตัวสำหรับงานบูชาเทพอสูรไปฮู่หมดลงพร้อมๆกับความวุ่นวายภายในที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรบ แม้เขาจะถูกปิดอย่างดี แต่มันก็ไม่ต่างจากการเอามือปิดแผ่นฟ้า เนื่องจากมีการขนย้ายเสบียงมากมายผิดปกติ ทหารก็ยังเข้มงวดขึ้น ชาวบ้านที่หวั่นใจ แต่ไม่อาจหาคำตอบไม่แน่ชัด ยิ่งรู้สึกเคว้งคว้าง ตามธรรมชาติของคน มักจะหาสิ่งยึดเหนี่ยวให้จิตใจอยู่ ด้วยความเชื่อและสิ่งที่ปกปักรักษาแผ่นดิน เฟิงฝูมานานอย่างเทพอสูรไปฮูย่อมเป็นตัวเลือกที่ดี ยิ่งใกล้วันงาน บรรยากาศยิ่งเต็มไปด้วยความคึกคัก แทนที่จะเงียบสงบ บางทีชาวบ้านเหล่านี้คงหวังจะขอพรให้เทพอสูรไปฮูคุ้มครองบ้านเมือง ให้พ้นภัยดังเช่นที่ผ่านมา และนั้นยิ่งทำให้ผู้ขึ้นร่ายรำรู้สึกถึงความกดดันเท่าทวี อีเรียนรู้สึกใจเต้นรัวขึ้นมา ยามที่นั่งอยู่หน้ากระจกภายในห้องรอ วันนี้เป็นวันที่จะคัดเลือกผู้ขึ้นร่ายรำในอีกเจ็ดวันข้างหน้า บนหุบเขาไปฮูคราวนี้นางไม่ใช่ไม่เต็มใจ แต่นางมุ่งมั่นที่จะไขว่คว้าตำแหน่งมาให้ได้ทำให้จิตใจนางมีความหวาดหวั่นสำกูกูที่ดูแลการสอนยังบ่นนางจนวันสุดท้ายเพราะความห่วยแตกของนางที่ผิดจุดเดิมซ้ำไปมา และหันมาเยินยอคนที่เพิ่งหายบาดเจ็บอย่างอันจี้ชุน แสดงให้เห็นถึงความมานะและทุ่มเท จากวันแรกที่อยู่ท้ายแถว แต่ยามนี้คุณหนูอันกลับเป็นผู้ที่เก่งกาจอันดับหนึ่ง แน่นอนว่านางย่อมได้รับสายตาเย้ยหยันเล็กน้อย แต่นั้นไม่ทำให้นางรู้สึกรู้สา พอผู้ที่ตัดสินว่าจะเลือกใครเป็นฮองเฮาและเหล่าพระสนมด้านนอก ไม่ใช่มีเพียงนางและอันจี้ชุนที่ต่อสู้กันเพียงตำแหน่งนี้ แต่ยังมีคุณหนูจากตระกูลอื่นอยู่อีก เสียงปรบมือที่ดังขึ้นจากด้านหน้า ดึงดูดความสนใจของนาง และคุณหนูคนอื่นๆ ที่ยังรั้งรออยู่ได้เป็นอย่างดี แต่นั่นก็เป็นการแสดงของอันจี้ชุน จึงไม่นับว่าแปลกอันใด อีเหลียนขยับยิ้มบาง ยามขยับลุกขึ้น มองดูชมให้เต็มตา การควบคุมปราณให้มีรูปร่างดังที่นางทำ บัดนี้อันจี้ชุนรวนก็ทำได้ไม่ต่างกัน แม้จะไม่อาจคงรูปให้เคลื่อนไหวไปตามจังหวะเพลงได้ตลอดเวลาก็ตาม นี่นับเป็นการเลียนแบบอย่างหนึ่งหรือไม่ แต่หากนางเอ่ยปากออกไป เกรงว่านางคงถูกขบขัน พอใครๆหากควบคุมปราณได้ดีพอ ก็ย่อมทำได้ ร่างบางเย้ายวนเคลื่อนไหวอ่อนช้อย ไปตามจังหวะเพลง ก่อนที่ปลาลูกปลาที่คล้ายกับนางจะกระจายตัวออกมา ผ้าสีฟ้า อ่อนผิวสะบัดเร่งเร้าตามจังหวะ หนักแน่นยามที่ร่างบางหมุนตัว เพลงที่ใช้บูชาเทพอสูรไปฮูมีความยากตรงที่มีใช่มีเพียงความอ่อนช้อยดึงดูด แต่ยังต้องมีความหนักแน่นดุดันด้วย รวมไปถึงการหมุนตัวสามรอบติดกัน ก่อนจะแปลเปลี่ยนเป็นอ่อนช้อยเชื่องช้าอีกครั้ง นี่เป็นจุดที่ยากที่สุด แต่อันจี้ชุนก็ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี เพียงแต่ไม่อาจรักษาปราณให้เป็นรูปร่างได้อีกเท่านั้น อีเหลียนยกยิ้ม ขยับมือขึ้นปรบอย่างมีน้ำใจ ยามจ้องมองใบหน้างดงาม ที่มีร่องรอยเหงื่อเล็กน้อย แต่กลับยิ่งชวนมอง หากบุรุษใดมาเห็น เกรงว่าจะเกิดกิเลสได้โดยง่าย สิ่งที่นางกับอันจี้ชุนมีเหมือนกันก็คือ สัดส่วนชัดเจน และอีกฝ่ายกลับดูน่ารักบอบบาง น่าทนุถนอมเสมอ เพราะดวงตาโตหวานและใบหน้าจิ้มลิ้ม ในขณะที่ใบหน้าของนางกลับงดงามเย้ายวน และแฝงความร้ายกาจผ่านม่านดวงตา งดงามมาก นางเอ่ยปากกับผู้ที่ทำคอแข็งมองนาง ยามที่เดินเข้ามาใกล้ ทั้งที่มีผู้ที่ไล่ลำแล้ว ไม่จำเป็นต้องกลับมาห้องนี้อีก เพราะมีที่นั่งที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้วด้านนอก ย่อมต้องงดงามกว่าผู้ที่ถูกตำหนิทุกครามิใช่หรือ นี่นับเป็นคำถากถางนางแน่นอน แต่ด้วยนิสัยของนาง ปากของนางย่อมขยับไวเช่นกัน นั่นสิ โดยเฉพาะยามที่เลียนแบบผู้อื่น ช่างคล้ายเสียจริง นางขบขันยังอดไม่อยู่ ยามได้เห็นคิ้วเรียวอีกฝ่ายกระตุก สีหน้ามีความเกรี้ยวกราดฉายออกมาชั่วครู่ อย่างน้อยก็น่าจะควบคุมปราณให้เป็นรูปอื่นไหมล่ะ อีเหลียนอดที่จะส่ายหัวไม่ได้ นางไม่รู้อันจี้ชุน คิดสิ่งใดอยู่จึงเลียนแบบอย่างโจ่งแจ้งแบบนั้น นางเอกผู้นี้คงคิดจะวัดให้เห็นเห็นกันไปเลยว่า ความกล้าหรือความโง่ของนางดูไม่ออกจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้ว แม้ปราณจะอยู่ในระดับเดียวกัน แต่อันจี้ชุนก็ไม่สามารถคงปราณให้เป็นรูปร่างได้ตลอดทั้งเพลง เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อการแสดงของคุณหนูเกาจบลง และอันจี้ชุนก็มาอยู่ในห้องแล้วเช่นกัน นางนั่งรอด้วยความรู้สึกกึ่งตื่นเต้นกึ่งเบื่อหน่ายเช่นเดิม จนไม่หลงเหลือใคร มีเพียงแค่นาง อีเหลียนก้มมองตนเอง พลางสูดลมหายใจลึก ก่อนจะก้าวเท้าออกมาจากห้องด้านหลัง ยามที่มีเสียงดนตรีเริ่มบรรเลงอีกครา ทุกๆวันที่นางต้องซ้อมซ้ำไปมาทำให้ร่างกายนางราวกับจดจำได้ทุกสัดส่วน แม้กระทั่งปราณของนางที่ถูกขับออกมาแล้ว ควบรวมเป็นปลาน้อยก็ยังขยับหางเคลื่อนไหวไปตามจังหวะยามที่แหวกว่ายไปตามการควบคุมยามที่นางขยับโยกตัว พวกมันล้วนโยกตามยามที่มันจำเป็นต้องแหวกว่ายก็ยังมีช้าเร็ว ชวนให้น่ามองประหนึ่งมันมีชีวิตจริง ทั้งหมดนี้ล้วนต้องขอบคุณการฝึกใช้บันของนางกับท่านเฟื่องถู ยามนี้เพียงการขยับปลาไม่นับว่าไม่ต่างจากการหายใจสำหรับนาง อีเหลียนขยับกระโดดด้วยท่วงท่าสง่างาม และหมุนตัวเองตามจังหวะรวดเร็ว ยามที่ดนตรีเปลี่ยนเป็นหนักแน่น การย่ำเท้าของนางก็ดุดันขึ้น แม้กระทั่งสีหน้าของนางก็ยังเปลี่ยนแปลงไป พร้อมๆกับปานที่แผ่กระจายออกมา ควบรวมกันเป็นกลีบดอกไม้ ผันผวนรอบกาย คละเคล้ากับปลาน้อยราวกับกำลังเกิดน้ำวนขึ้นบนบก การกระทำของเจ้าอี้เหลียนสร้างความตื่นตาตื่นเต้นให้กับผู้รับชมอย่างมาก ซ้ำการแสดงของนางยังดึงดูดแม้กระทั่งเหล่านักดนตรีให้ฮึกเหิม จนบรรเลงด้วยความหนักแน่นมั่นคง และดังก้องยิ่งขึ้น ทุกสิ่งล้วนส่งเสริมให้จิตใจคนมองสั่นสะเทือน ไปตามอารมณ์เพลงจนไม่อาจละสายตา แม้กระทั่งหมู่มวลดอกไม้ในวังหลวง ยังพากันพัดมาใกล้เจ้าของร่างเย้ายวน ที่กำลังไล่ลำกลางลาน ราวกับว่าผีเสื้อที่ถูกดอกไม้งามดึงดูด ตึงเสียงกลองดังเป็นครั้งสุดท้าย แต่ราวกับจิตใจผู้คนที่ร่วมรับชมล้วนยังติดตรึง กับภาพการไล่ลำอันน่าตื่นเต้นของคุณหนูเจ้า แม้กระทั่งเหล่านักดนตรียังรู้สึกราวกับใจเขายังไม่หยุดเต้นรัว มือของพวกเขาล้วนอยากขยับมันต่อไป ไม่ให้เสียงเพลงจบลง แต่นั่นทำให้เกิดความเงียบชั่วครู่ ทางที่ทุกสายตายังจับจ้องไปที่ใบหน้างดงาม หอบหายใจเล็กน้อย ยามที่ยอบกายด้วยท่วงท่าสง่างาม อินฮองเฮาเป็นผู้แรกที่ปรบมือ แต่ไม่เพียงเท่านั้น พานางถึงขนาดขยับลุกขึ้น เดินไปประคองเจ้าของร่างบาง ให้มานั่งข้างพระวรกายด้วยพระองค์เอง อีเหลียนไม่คิดจะปฏิเสธเลย เพราะนางกำลังตื่นเต้น และลุ้นไม่น้อยกับผลการคัดเลือก แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ถูกประกาศในวันนี้ แต่นางมั่นใจไม่น้อย และหากเทียบนางกับอันจี้ชุนที่มีปราณสีน้ำเงินแบบเดียวกัน การควบคุมปราณของนางยังนับว่าเหนือกว่าอยู่ ตัวนางค่อนข้างวางใจกับผลการคัดเลือก แต่สิ่งที่นางไม่วางใจเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าสินบน นางกรอกตากับการกระทำของอันจี้ชุน แน่นอนว่าการที่ตนไปฝึกไร่ทำอยู่ร่วมเดือน นางยังไม่ไปเปล่าๆหรือไปเพื่อจับผิดอันจี้ชุน แม้นางจะไม่สนิทสนมกับคุณหนูสกุลใดเป็นพิเศษ แต่นางบอกให้ฟานอันตีสนิทกับนางกำนันในกองสังคีบเอาไว้อย่างดี โดยเฉพาะนางกำนันที่ใกล้ชิดกูกูผู้สอน ไม่ว่ากูกูผู้นี้จะอาวุโสแล้วอย่างไร นางล้วนไม่สนใจ หากไม่คิดจะทำอย่างใสสะอาด หรือคิดเข้าข้างใคร ทำให้นางไม่ได้รับเลือก นางยังไม่ต้องสนใจใช่หรือไม่ เป็นเช่นที่คุณหนูคิดเจ้าค่ะคำกล่าวของฟานอันทำให้นางต้องถอนหายใจอย่างแรงการติดสินบนนับเป็นอะไรที่สามัญแต่แม้กระทั่งอันจี้ชุนก็ยังกระทำด้วยยามนี้อันจี้ชุนในสายตานางไม่หลงเหลือคราบนางเอกอีกแล้วแต่จะให้สลับบทบาทกันนางย่อมไม่ยินดีรอยยิ้มเหยียดปรากฏบนใบหน้างดงามของอี้เหลียนมือบางลูบบนไปตามถ้วยขอบชา ข้าเริ่มอยากรู้ขึ้นมาเสียแล้วว่าระหว่างคนหนูตระกูลอันกับท่านอา ผู้ใดนับว่าร่ำรวยกว่ากัน หากผู้อื่นติดสินบนได้เหตุใดนางใช้ท่านอาช่วยติดสินบนให้บ้างไม่ได้นี่สิถึงจะเรียกว่ายุติธรรม จะกล่าวว่าเป็นสินบนก็คงไม่ถูกนักในเมื่อเจ้าก็นับว่าได้ทำได้งดงามที่สุด ท่านอาของนางกล่าวก่อนจะขยับยิ้มบางชวนมองและยกชาลดเลิศขึ้น หลังจากส่งคนนำสินน้ำใจไปให้กูกูในวันถัดมาแล้วอีเหลียนย่อมขยับยิ้มบางรับนางไร้ซึ่งความรู้สึกผิดใดๆโดยสิ้นเชิงเพราะเล่ห์กลในวังหลวงท่านอาของนางใช่ว่าจะไม่รู้ความแน่นอนว่าย่อมต้องส่งคนสืบความเช่นกันผู้ใดจะไปคิดว่ากูกูจะได้รับสินบนจนกระเป๋าตุงแทบจะยานถึงพื้นไม่ใช่เพียงคุณหนูอันผู้มีวาสนาเป็นนางเอก ที่ไม่ว่าทำสิ่งใดล้วนราบรื่นเพียงเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบชนชั้นใดย่อมไม่ยอมปล่อยให้โอกาสหลุดลอย ตัวนางที่เป็นดังมารผจญของอันจี้ชุนจึงไม่อาจนิ่งดูดายได้ แน่นอนว่าสินน้ำใจของนางเหนือกว่าทุกคนแต่ผู้ใดจะไปคิดกันเพียงครึ่งวันความนิ่งนอนใจของนางก็แปรเปลี่ยนเป็นความโมโหขึ้นมาเมื่อฟานอันได้ข่าวว่าองค์ชายรองก็นิยมชมชอบการละเล่นเช่นนี้ด้วยสำคนผู้นั้นคิดจะติดสินบนเพื่อช่วยเหลืออันจี้ชุน บัดซบสิ้นดีองค์ชายผู้นี้มีใจช่วยอันจี้ชุนถึงเพียงนี้แต่กลับไม่กล้าไปทูลขอสับเปลี่ยนคู่หมั้นกับฮ่องเต้เพราะเกรงว่าจะเสียผลประโยชน์จากฝั่งของนางทั้งสิ้นสุดท้ายแล้วก็คิดจะใช้ผลประโยชน์จากนางแต่ยังคิดอยากเอาใจคนรัก จบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้วสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ